น้องฟ้า
สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะรุ่นสองค่ะ สิ
น้องเอ๋
รุ่นสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจ่ารุ่นหก
ส่วน
โอ
ค่ะ
อ่า
้รุ่นสอง
อ่าใช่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 รุ่นหก
อ่าใช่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  สามสามสาวเนี้ยก็จะช่วยเหลืองานอาจารย์ตลอดเวลาเลย ส่วนส่วนน้องฟ้านี่กับน้องเอ๋แล้วก็น้องจ๋าเนี่ยจะมาทุกทริป ในเวลาของอาจจะเป็นงานไหว้ครูแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นลูกศิษย์ที่เกี่ยวกับมาเรียนที่ชมรมเนี่ยก็จะมีสามสาวนี้คอยดูแลอาจารย์แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็ดูแลน้องๆแล้ววันนี้เป็นวันที่วันนี้เป็นวันที่ห้าธันวาเนาะแล้วก็เป็นวันที่ทุกๆคน ได้มาหาอาจารย์ทยอยมากันตั้งแต่เมื่อวานคือว่าคือด้วยความด้วยความที่ว่า ยิ่งยิ่งน้องฟ้าเนี่ยน้องฟ้าเราไม่ได้เจอกันนานเลย
ใช่ค่ะ
อย่างหนูกับอาจารย์ยังเจอกันน้องฟ้าไม่ค่อยได้เจอ
ใช่
นานอย่างอย่างน้องฟ้านี่นานมากที่อาจารย์จะได้เจอเขาแล้วแบบ
นาน
เราไปเจอที่งานศพก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะเขาต้องต้องต้องดูแลแขกส่วนน้องเอ๋เนี่ยก็มีแชทบ้างแต่เขาก็ยุ่งส่วนส่วนน้องจ๋านี่ไปเจอน้องจ๋าที่งานแต่งน้องอีท
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะล่าสุดอืม
อ่าแต่ก็ ไม่ค่อยได้คุยกันเนาะเพราะว่าเรามีกิจกรรมทำหลาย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 อย่าง
ค่ะ
แต่วันนี้ที่เรามาเจอกันนะมันเหมือนเป็นเขาเรียกส่วนตัวเป็นเป็น private มากเลยอาจารย์ก็เลยถือโอกาสเนี้ยได้อัดคลิปวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกเนื่องในเอ่อวันเกิดวันเกิดอาจารย์สองธันวามันมันอาจารย์ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่
ไม่ได้นัดหมาย
free time สำหรับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากลูกศิษย์อ่ามาเยี่ยมเยียนอาจารย์อาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ Happy Birthday ค่ะอาจารย์ แล้วแล้วเราที่เป็นวันที่ลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์อาจารย์สวย
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องสวยเป็นพิเศษ
ใช่อาจารย์สวย
อาจารย์อาจารย์ก็เลยบอกว่าเออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์สวยนะอาจารย์โบ๊ะ อาจารย์โบ๊ะแล้วก็บวกกับแสงไฟอ่าแสงไฟอาจารย์ก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องเอามาเพราะว่าอาจารย์อิ่มเขาเรียกอิ่มอกอิ่มใจลูกศิษย์เข้ามาหาอะไรเงี้ย
อาจารย์มีความสุขค่ะ
วันนี้เออวันนี้เป็นวันที่แบบมีความสุขมากเมื่อวานนี้แหละที่ลูกศิษย์